สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆมื้อนี้ยายผายสิมาก้นหนานผักปลูกผักหอม หอมแขกจ้าหอมแขกต้นใหญ่ๆน่ะจ้า ลำใหญ่ๆจ้าปลูกหอมแขกไว้ถ้ากินก่อนจ้านี่ ว่าสิซื้อมาอีกมันบ่มีหัวเนาะค่ะเนาะจ้าก็เลยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ซื้อได้น้อยนึงจ้าแต่ก็สิไปหาตืมนะค่ะเนาะจ้า ไปหาซื้อมาเติม หอมแขกจ้า ปลูกไว้กินกันจ้าบ่ได้ขายดอกปลูกไว้กิน หอมแขกจ้า แหกหัวใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ มาน้ำไปดอกกดง่ายง่ายพี่น้อง ตักน้ำมาไป มาไปแล้วก็มาก้นเนาะจ้ะเนาะก้นง่ายง่าย ก้นผุไว้หน่วยเนาะค่ะเนาะจ้ะ ผุดีดี ดินมันได้ฝุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยก้นง่าย ก้นมาอยากแกเม็ดจากก้นง่ายง่าย ก้นแตกปูปูดีดีค่ะเพื่อนๆ ดินก้นง่ายค่ะเพราะว่าดินมันไปฝุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ดินได้ฝุ่นแล้วมันเลยก้นง่าย เอ้ย ก็บ่แก่นดอกค่ะหดน้ำไปแล้ว มาน้ำไปเนาะค่ะเนาะ ก้นง่ายจ้าดินบ่แก่น บ่ก้นยากดอกจ้าดินมาแล้ว มาน้ำไปแล้วจ้า ว้ายเมื่อยจ้าเมื่อยเมื่อย เมื่อยค่ะเมื่อย เมื่อยค่ะก้นไปก็มาเมื่อย สีแล้วบ่เนาะเพื่อนเพื่อนเลย ก้นหนานพักนี่ ว้าย กล้องยังค่ะเป็นบืบๆบาบๆจังซั่น เฮ้ย เมื่อยพี่น้องเมื่อย เฮ้ยก้นหนานผักจ้ะ <coughs> ก้นหนานผักจ้ะปลูกผักกันหอม หอมแขกเนาะค่ะเนาะพอได้กิน หอมมัน ธรรมดามันบ่มีเนาะค่ะเนาะปลูกผักหอมแขกพอได้กินกัน เออ เมื่อยเด้ รักอัน หญ้าเหี่ยวหมูเนาะค่ะเนาะเจ็บบอกไว้นำ นั่นเหี่ยวหมูค่ะมันหญ้าเหี่ยวหมูมันตายบ่เป็นเด้อค่ะนี่ ต้องเก็บบอกทิ้งเนาะค่ะเนาะ เอาหัวมันทิ้งเนาะค่ะนี่ อืม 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 บัดนี้ก็สิได้เคี่ยเคี่ยปลูกเนาะค่ะเนาะจ้าบัดนี้ บัดนี้ยายผายก็สิเคี่ยนานปลูกเด้อค่ะบัดนี้ ปลูกแล้วก็สิหดนะคะ เคี่ยกันค่ะจังค่อยปลูก งับมาทางนี้ก่อนค่ะนี่ เคี่ยนานผักก่อนนะคะเนาะ เคี่ยแล้ว จังค่อยสิปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่แหวหมูหลายค่ะเอา หัวหญ้าแหวหมูออกเนาะค่ะเนาะ ว้ายเมีย แม่จ้าเมียเมีย เว้ยก้อนเองนะพี่น้อง แฟนเราไปเอาหัวเนาะค่ะเนาะก็เลยก้อนเองเนาะค่ะนี่ ได้ไปก้นเองเนาะค่ะ ก้นแล้วก็สิปลูกเองเนาะค่ะเนาะนี่ ปลูกเองเคี่ยกัน เคี่ยนานกันค่ะก้นแล้วก็เคี่ยให้มัน เสมอเนาะค่ะเนาะ เคี่ยดินใส่เสมอเสมอค่ะ นี่แหละค่ะขั้นตอนปลูกผักเนาะค่ะเนาะ ก้นแล้วก็มาเคี่ยดินให้เสมอมีฝุ่นมาผสมแห่งดีนะค่ะเด้อ ได้ไปบ่ได้เอาฝุ่นมาเนาะค่ะเนาะเนี่ย ก็เลยสิ เคี่ยปลูกเลยล่ะค่ะบ่มีฝุ่น แค่เสมอแล้วก็สิปลูกเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้รอแล้ว โอ้ยปรับดินให้เสมอกันบัดนี้ก็สิปลูกผักเลยเนาะค่ะเนาะ อ้าฮ้อนจ้าฮ้อนฮ้อน หัวหอมค่ะ นี่ค่ะหัวหอมสิปลูกเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะหัวหอม หัวหอมสิปลูกค่ะนี่หัวหอมแขกเนาะค่ะนี่ เบิ่งจ้าหัวใหญ่ใหญ่ค่ะเบิ่ง นี่แหละค่ะสิปลูกเนาะค่ะเนาะ แขกจ้าหัวหอมแขกจ้าเอิ้นหัวหอมแขกเนาะค่ะเนาะมันหัวใหญ่ ธรรมดามันก็บ่หัวใหญ่ อันนี้มันแขกมันเป็นแขกมันเลยหัวใหญ่
แล้วสิ
เอาน้ำมาหดต่อมัน
อืม
ปลูก ก็นั่นแล้ว ก็สิได้ซ้ำนี่ละหัวซ้ำนี่ก็
อืม
สิไปหาผักอีกเกิน อุ้ย อ้างว่าผักอีกเกินเนี่ยมันบุกหนาน
นี่รอมันคำแล้ว มันคำแล้วไปหาบ่ทันดอก
บ้านบง
เออ
โอ้
มันวงบ่แม่นวันประหาร
อากาพานแล้วมัน
ที่
เออ นี่มันไปหา ตลาดคลองถม
ไปได้ตัวมัน ทำแล้วอยู่น่ะ เขาเลิกแล้ว
ท่านเลิกจังไหน ก็บ่เลิกง่ายดอก
ปลูกเลยเดี๋ยวเขาสิหด
หดก้อนเหรอ
อืม
บุกรถเนาะ
อืมปลูกเลย
เดี๋ยวไปหด
เอาไปหด
บุกเลยค่ะ
เดี๋ยวไปท้ายให้
นั่นดิ ทายอยู่ดิ
เดี๋ยวไปหดก่อนกันปลูกใส่เดี๋ยวเดียนหดให้ เดี๋ยวไปหดทั้งนี้ถ่าได้กันนะ มันมีว่านอะไรกันเนี่ย
บ้านแล้ว
นี่
หัวใหญ่แล้วค่ะเนาะปลูกห่างๆ หัวมันใหญ่ค่ะหัวผัก แขกเนาะค่ะเนาะคือว่าผักแขกเนาะค่ะใหญ่ ใหญ่คัก ลงมือปลูกกันได้จ้าปลูกกันจ้าปลูกผักหอมจ้าปลูกผักหอมกันจ้า ตัวใหญ่ๆจางๆกิ่งๆเนาะค่ะเนาะมันหัวใหญ่ หัวใหญ่ๆ ยังรถสวยนะผู้ใดวะ
จริง จะบอกอยู่เหมือนกัน คือมันไม่มีเงินเหตุ อืม
มือดอกผู้ใดก็ได้ไม่ต้องห้องละ
เออ โอ้คืออึดคักแต่เนาะ
อืม อึดแล้วบ่ประหยัดอ่ะ
อืม
เพื่อนมันประหยัดเออก็บ่อึดเลยของมันประหยัดเป็น จะบ่ยัง
เพิ่นมาคือ ประหยัดได้โตมันคือประหยัดบ่ได้ มันเป็นยังไงมันต่างกันติ
อืม
อุ้ย
ได้เงินมาคือกัน ตัวซื้อปลอมๆเขาก็บ่ซื้อจักเทื่อเด้อล่ะ คนอื่น
คนมันคือต่างกันคัก ผู้เก็บเงินได้ก็เก็บเงินได้แหมผู้เก็บเงินบ่ได้ บ่ได้ซะเลย โอ้ หลาย เอาบักพริกก่อนเด้อ
เออ ลูก
มันคือล่มติดดินแท้นี่แหม
อืมลงสั่งนะ
มันคือล่มติดดินแต่ว่า
สั่งมา แล้วได้แค่นี้นะยี่สิบบาท
ต้นน้อยๆโอ้คือได้น้อยแท้
หน่อยเดี๋ยวให้มันกระปุกที่เด้อ
โอเค พอดีได้ล่ะ
เนาะ อันนี้สิบบาทนะ
โอ้ มันนั่นหรอปะ
ก็คืบหนึ่งเหลือ ใช่ คืบหนึ่งแล้วน่ะปลูกแล้วแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าผักหอมเบิดเนาะค่ะเนาะจะไปหาผักหอมมาอีกก่อนพี่น้อง ปลูกข้าวเดียวก็แล้ว <laughs> อันมันหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ นั่งกันได้ผายเมื่อยฮ้อน กาฮ้อนเติ้งฮ้อนเติ้งเมื่อยเนาะค่ะเนาะจ้า อัน ปลูกแล้วแล้วค่ะผักมันน้อยเนาะค่ะเนาะจ้า ผักหน่อยก็เลยได้ปลูก ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะจะไปหาหัวมาอีกก่อนเด้อค่ะ มันน้อยโพด มันบ่พอหนานเนาะค่ะเนาะจ้า ก็สิไปหาซื้ออีกล่ะยายผาสิไปหาซื้อ มาปลูกอีกมันพอหนานเนาะค่ะเนาะ มันหน่อยหลายมันก็บ่พอกินนะค่ะ โอ้ฮ้อนจ้าเพื่อนเพื่อนฮ้อนแห้ง เอ้าเนาะค่ะบัดยามมื้อเช้าบัดหนาวเนาะค่ะเนาะนี่เป็นหมุบมีขี้ฝาเนาะค่ะเนาะมันฮ้อนน้ำฝานั่นล่ะ เออยามมื้อเช้าหนาวหนาวค่ะเย็นจ่อยๆตกยามมื้อแลงมาล่ะฮ้อนค่ะเนี่ย ฮ้อนฮ้อนค่ะ ฮ้อนแห้งค่ะฮ้อนแห้ง ก้นนั้นพักแล้วก็ฮ้อนใหญ่เนาะค่ะเนาะยายพักก็ได้ เพื่อนเพื่อนเอ้ย พุ่นราคาผักกาด ผักกาดพ่อใหญ่เราหดไว้ซุมือเนาะค่ะเนาะจ้า งามงามจ้าเบิ่ง ผักกาดเจียวอือตื้ออยู่ค่ะเห็นบ่ จ้าพี่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อสิให้เพื่อนเพื่อนไปเบิ่งผักกาดเด้อค่ะพุ่น พุ่นน่ะค่ะผักกาดเรา เรามาหดซุมือเนาะค่ะเนาะจ้า หดซุมือซุมือเนาะค่ะเนาะจ้าแต่เช้าตีสี่พุ่นน่ะจ้า <laughs> กาดพ่อใหญ่เราไปหดเนาะค่ะเนาะจ้าพุ่นน่ะจ้าเราหดแต่ เราหดบักพริก น้อยเนาะค่ะเนาะหดผักซีผักกาดเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะ ผักกาดผักซีที่ว่ายายไผวันไว้เนาะค่ะวันวันมื้อเช้านี่ค่ะนี่ วันแล้วเราก็เพิ่งบ่ทันได้หดเนาะค่ะเนาะจ้า ก็หดอีกเนาะค่ะเนาะให้มันซุ่มชื้นเนาะค่ะ วันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้าก็เลยหดอีกนั่นล่ะ วัน แล้วก็ฝุ่นกบกบแล้วก็ ถ้ามันเกิดมามันก็สิ เฮาฝุ่นกบไว้มันก็สิซุ่มเนาะค่ะเนาะมันสิซุ่มหนามันบ่แห้ง เฮาฝุ่นกบไว้ก็สิได้เกิดเร็วๆเนาะค่ะเนาะจ้า ผักกาดได้ปลูกเองเนาะค่ะเนาะจ้าโอ้ผักกัน ผักอิหยังกับผักซีผักซีลาวผักซีจีนค่ะเอาแนวไว้แต่ปีกายนี่ค่ะนี่ก็มาหว่านเนาะค่ะเนาะคือสิเกิดดีอยู่ดอก เพราะว่า พ่อใหญ่เราก็ หดเปลือกดีเนาะค่ะเนาะก็สิเกิดดีแล้วดอกเบิ่งทรง นั่น หว่านมื้อเว้นนี่ค่ะนั่นน่ะ <laughs> เรามาหดอีกรอบสองเลยค่ะอาจารย์ว่าเกิดไง แล้วก็เลยหดอีกรอบสองเนาะค่ะเนาะจ้ะ โอ้ยฮ้อนจ้ะฮ้อนฮ้อน ปลูกได้จัก แขนหนึ่งนั่นล่ะค่ะนี่มันเบิดหัวผักเนาะ ได้แขนเดียวเนาะจ้ะเนาะ สิไปหาหัวผักมาอีกก่อนยายผายพอได้จักหนานเนาะค่ะเนาะ ปลูกพอได้ไว้ถ้ากิน เนาะค่ะเพื่อนเพื่อน ถ้ากินนี่ราคาหนาแรงนี่ล่ะ ซื้อหลายก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะจ้า ปลูกพอได้ทุนแรงเนาะค่ะเนาะ ทุนจักน้อยเนาะค่ะ จะไปหาอันของอัน หัวผักคล้องถมอยู่เนี่ยค่ะค่ำแล้วก็สิไปคือเก่านั่นล่ะ ไปหาผักคล้องถมแล้วค่ะเนาะมา ปลูกก่อนให้มันพอปลูกผลพอหนานก่อนเนาะค่ะมันบ่ทันได้พอหนานแหม อืม สิไปหามาให้มันพอหนานค่ะเนี่ย ผักอยู่อันพุ่นละจ้าอยู่อัน ตลาดคลองถมเนาะค่ะบ้านบงนี่ล่ะใกล้ๆกันนี่ล่ะค่ะ ไปหาหอมมาใส่ให้มันเป็นพ่อหนานน่ะนะคะเบิ่งเบิ่งหม่องลาไปตักน้ำดูค่ะอยู่เลิกๆพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่จ้าเบิ่งพุ่นน่ะสระสระน้ำเนาะค่ะเนาะ เลิกๆว่าสิขึ้นมาได้เนาะค่ะเนาะจ้า ว่าสิหดได้เนาะค่ะ พุ่นน่ะค่ะไปตักอยู่เลิกๆพุ่นน่ะค่ะพ่อใหญ่เห็นบ่ค่ะเห็นบ่แล้วไปตักน้ำค่ะพุ่นน่ะโอ้ยหิวขึ้นมาแต่เลิกๆพุ่นน่ะค่ะ หิวน้ำขึ้นมาตั้งแต่ในสระค่ะพุ่นน่ะ <laughs> พ่อใหญ่หิวน้ำนะคะเนาะหิวลึกลึกค่ะ ก็สิมาหอดนานผักเนาะค่ะเนาะอยู่เลิกๆพุ่นเนาะ โอ้ย นั่นน่ะหดสวนเนาะค่ะเนาะหดสวน ยามมื้อเช้าก็มาหดแตะเช้าเด้อค่ะตีสี่พุ่นน่ะพ่อใหญ่แล้วมา <laughs> ขยันบ่ค่ะขยันบ่ ค่ะซ้ำนี่ล่ะยายไผกะสิ ก่อนลาคลิปนี้ซ้ำนี่ก็เด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อนเอิ้นสิไปอั่นหาหัวผักมาปลูกก่อนค่ะมันบ่พอหนานแหมยายไผสิไปตลาดจะข้าวก่อนเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนนี่ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะจ้าไปหาหัวผักเบิ่งจ้าหาแถวมันมีจักสิได้บ่ได้เนาะค่ะก็สิไปหาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ยายไผสิลาก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าคลิปหน้าก็จังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเพื่อนเพื่อน
โอ้คุณ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ยายไผสิไปตลาดหาหัวหอมมาปุ๋ยก่อนจ้ามันบ่พอนานไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย